สป4กับหน่วยป้องกันรักษาป่า ขึ้นตรวจพื้นที่ป่าไม้ ไม้หลุมพอถูกตัด กลางป่าสงวนแห่งชาติ กลุ่มลักลอบทำไม้เถื่อนตัดถนนเข้าไปในป่า ยางและตัดไม้ยางและแปรรูปไม้ มีทั้งไม้ขนาดเล็กไม้ขนาดใหญ่
โอ้โหมันอกยากจริงๆด้วยนี่
ไม่ได้แบกงาน
หมด โอ้ เกาะผมมองว่าเนี่ยดู
จุดที่สองโค่นหลุมพอต้นใหญ่มาก ยังไม่ได้แปรรูป
อ๋ออันนี้พี่
ครับ
โตเท่าไหร่ครับ
โอ้โคนเลยไหม
โคนโต
โคน
อันนี้เฉพาะโคนไม้หลุมพอนะครับ
500 506 507
570เฉพาะโคนโตนะครับยังไม่ได้วัดต้น เป็นไม้หลุมพอกลางป่าสงวนแห่งชาติป่าลาบูถ้ำทะลุ ต้นนี้วัดกลางต้นโต2 เมตร 90 เซน ยาว 23 เมตรโค่นใหม่ ต้นใหญ่มาก
โอ้พี่
วิดีโอ
เป็นลุง
ไม้หลุมพอฮะ
ใหญ่เลยกลางป่าเลย
ใช่
แต่ว่าอันนี้ผ่านนานแล้วใช่ไหม
พึ่งพาไม้พึ่งพา นี่ไอ้นั่นเขาซอยไอ้ไม้ที่เขาเอาไอ้นี่เขาผ่านี่ไม้เขาที่เขาขนที่เดียว
ก็คือผ่าตั้งไว้
การลักลอบตัดไม้หลุมพอขนาดใหญ่ กลางป่าสงวนแห่งชาติป่าลาบูถ้ำทะลุ ท้องที่เขาหัวช้าง บ้านเหมืองลาบู หมู่ 8 ตำบลปะแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลา ซึ่งเป็นไม้ขยัดขนาดใหญ่พบแล้ว2 จุด
พอแล้วพี่สำนึกไม่ทันครับ
สายตรวจกรมป่าไม้ก็มาครับร่วมกับหน่วยป้องกันรักษาป่า ปะแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลาตรวจยึด
คือ